อ้าวเสียงไม่ออกเหรอ
สวัสดีครับแฟนๆรายการแบไต๋ไฮเทคทุกท่านไฮเทคทุกท่าน ก่อนอื่น
ทำไมดับเบิล ทำไมมันเบิ้ลนะ
ผมขอให้ทุกคนไว้อาลัยให้กับศาสดาอันยิ่งใหญ่ของเรา ผู้ที่สร้างตำนานอันมากมายให้กับวงการคอมพิวเตอร์ของโลกใบนี้ พวกเราทุกคน คงไม่อาจลืมชายผู้พลิกตำนานวงการคอมพิวเตอร์หลายต่อหลายครั้งไปได้ เขาคือ สตีฟ จ็อบส์ครับ เอาล่ะ ก่อนจะเข้า keynote เปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ตามสไตล์ Apple เราก็ต้องยกยอปอปั้นตัวเองก่อน ปีที่ผ่านมา เราได้เปิดร้าน Apple Store ที่เซี่ยงไฮ้กับฮ่องกงสองสาขาด้วยกันพริบตาเดียว ก็มีคนเข้ามาเยี่ยมชมถึงแสนคน ในเวลาแค่อาทิตย์เดียวเท่านั้นเอง แต่ถึงจะมากันเป็นแสน เขาก็ต่อคิวกันดีนะครับ ไม่มีพี่หมวกขาวมาวุ่นวายอะไร เฮ้ย ทุกคนซื้อของกันอย่างเป็นระเบียบ และก็เป็นสุขดี แต่ที่สำคัญ ผมไม่ได้ลดราคาซะด้วย <laughs> และผม ขอเพิ่มแอปใหม่นี้ให้กับมี template หลายแบบมาก ไม่ว่าจะเป็นการ์ดขอบคุณ การ์ดอวยพร การ์ดบอกรัก แต่คุณอยากจะส่งไปให้ใคร เราจัดพิมพ์และส่งให้ทันที ถ้าในสหรัฐ ผมขอคิดเงิน สองจุดเก้าเก้า เหรียญนะ และถ้าอยากให้ส่งรอบโลกแล้วก็ สี่จุดเก้าเก้า เหรียญเท่านั้นครับ แต่ถ้าใครทำจดหมายลูกโซ่ส่งมา อันนี้เราไม่ส่งให้นะครับ <laughs> และสำหรับใครที่รอ iOS ห้า ที่มีความสามารถใหม่ๆเยอะแยะเลย ทางผมจะเปิดตัวให้อัปเดตกัน ในวันที่ สิบสอง ตุลาคมนี้นะครับ ใครที่ jailbreak อยู่ก็รีบๆอัพเลย จะได้ jailbreak อีกไม่ได้ <laughs> สมน้ำหน้า ความสามารถใหม่ๆอีกตัวก็คือ Find My Friend ครับ ด้วยความสามารถนี้ คุณจะรู้ได้ทันทีเลยนะครับว่า สามีตัวดีของคุณตอนนี้อยู่ที่ไหน รวมไปถึงมี Parental Mode ที่ป้องกันไม่ให้เด็กๆ หรือสามีของคุณ ปิดความสามารถนี้ได้ โอ้ย ผมเชื่อว่าความสามารถนี้ถูกใจแม่บ้านหลายต่อหลายคนอย่างแน่นอน ส่วนใครที่เป็นแฟนๆของ iPod Nano ผมเชื่อว่าหลายๆคนชอบแปลงร่างมันเป็นนาฬิกานะครับ เราเลยออกนาโนตัวใหม่ที่มีรูปแบบนาฬิกาให้เลือกถึง สิบหก แบบด้วยกัน โอ้โหแม่เจ้า แต่อย่าลืมนะครับ มันไม่ได้กันน้ำ ใส่ไปเล่นสงกรานต์พังไปไม่รู้ด้วย สำหรับการเปลี่ยนแปลงของ iPod Touch ตัวใหม่ไม่มีอะไรมากครับ แค่ลง iOS ห้า มาให้จากโรงงานเลย คุณจะได้ jailbreak กันไม่ได้ แถมด้วยสีขาวครับ ราคาก็ใกล้เคียงกับของเดิมครับ แปดกิก หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญ สิบสองกิก สองร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญ และ หกสิบสี่ กิก ที่ สามร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญครับ และก็มาถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยกัน <laughs> ก็ขอแสดงความเสียใจล่วงหน้าเลยนะครับ ที่ไม่มี iPhone ห้า <laughs> มีแค่ iPhone โฟร์ เอส เท่านั้น แต่ iPhone โฟร์ เอส เนี่ยก็ไม่ได้กระจอกนะครับ มันมาพร้อมกับ ซี พี ยู เอ ห้า แบบ Dual Core สองแกนสมอง และ จี พี ยู ทำให้กราฟิกเร็วกว่า iPhone สี่ เดิมถึง เจ็ด เท่า เราได้แก้ไขตัว body ใหม่ ให้ตัว body ของ iPhone โฟร์ เอส ทำงานแบบสองเสา เอ่อ แบบที่พี่หลังเขาแนะนำหรือทำให้ความเร็วในการดาวน์โหลดของ iPhone โฟร์ เอส สูงถึง สิบสี่จุดสี่ เมกะบิตต่อวินาทีเลยทีเดียว กล้องความละเอียด แปด ล้าน ที่สามารถถ่ายรูปได้ในที่ที่มืดตึ๊ดตือ ให้สีที่สดใสกว่าเดิม และคมชัดกว่าเดิมที่หน้ากล้อง เอฟ สองจุดสี่ เลยทีเดียว โอ้แม่เจ้า ถ่ายวิดีโอ หนึ่งพันแปดสิบ พี พร้อมระบบ AirPlay ที่สามารถส่งภาพจากหน้าจอ ไปเล่นผ่าน Apple ที วี แบบไร้สายได้เลย และอีกหนึ่งความสามารถที่เทพสุดๆ โอ้แม่เจ้า นั่นคือเราใส่เลขาไปให้คุณคนหนึ่งในเครื่องด้วย ชื่อของคุณเธอคือชื่อซิริครับ ซิริเป็นเหมือนเลขาที่คุณสั่งทางโทรศัพท์ได้ แต่ไม่เหมือนระบบสั่งการทางเสียงยี่ห้ออื่นๆ ที่ต้องมานั่งหัดเรียนคำสั่ง คุณสามารถสั่งซิริยังไงก็ได้ เดี๋ยวมันทำงานเอง iPhone โฟร์ เอส เขาสร้างสรรค์ผลงานดีมีคุณภาพ สาม รุ่นด้วยกัน คือ สิบหก กิกะไบต์ สามสิบสอง กิกะไบต์ และ หกสิบสี่ กิกะไบต์ ราคาก็ตามนี้เลยนะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญ สองร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญ และ สามร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญ เห็นราคาแบบนี้ต้องติดสัญญาทาสสองปีนะครับ iPhone โฟร์ เอส พร้อมวางจำหน่ายใน แปด ประเทศแรก ไม่มีประเทศไทย วันที่ สิบสี่ ตุลาคมนี้ แต่เชื่อเถอะ สักวันที่ ยี่สิบ กว่าๆเดี๋ยว เอ็ม บี เค Store ก็มีขายแล้ว แต่ราคาที่ขายเนี่ย ใครซื้อเขาแถมฟางให้ด้วยนะครับ อดทนรออีกเดี๋ยว เราก็ขายอย่างเป็นทางการในประเทศไทยแล้ว สุดท้ายสำหรับคนที่อยากจะถามว่าทำไมถึงไม่ออก iPhone ห้า คำตอบก็คือ ผมไม่ได้บอกสักหน่อยว่าจะมี iPhone ห้า พวกคุณนั่นแหละมาตั้งชื่อ แล้วก็ลือกันไปเอง จะมาถามผมทำไม ไปละ